อ้าว เชิญนางมวล นางมวลไปทำแท้งมาสองคนเหรอ
เจ้าค่ะ
อ้าว นางมวลฆ่าแมวอีกหนึ่งตัว
ค่ะ
ทำให้สุขภาพปวดหลังเดินไม่ไหวเป็นมา
ค่ะ หนักทั้งตัวเลยค่ะ
เป็นมากี่ปีแล้ว
สามปีแล้วค่ะ
สามปีแล้วค่ะ
สามปีแล้วอ๋อ ท่านเทวดาเด็กสองคนยังอยู่หรือเปล่าแมวยังตามอยู่ไหม
เด็กยังอยู่ท่านเอ๋ยแมวก็ด้วยเลยนั่นแหละหนอ
เด็กยังอยู่แมวก็ยังตามด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วแหละ
เอาแล้วยังไงนางมวลจะแก้เขาให้เขาไหม
ค่ะ จะให้เขาส่งเขาไปเกิดค่ะ
อยากให้ไปเกิดแยกย้ายกันไป
ค่ะ
ท่านเทวดาเด็กสองคนกี่วันแมวอีกกี่วัน
เด็กสองคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สามสิบวันนั่นแหละหนาแมวอีกหนึ่งตัวใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
สิบห้าวันนั่นแหละ
รวมแล้วเป็นสี่สิบห้าวันนางมวลทำได้หรือเปล่า
ได้เจ้าค่ะ
ทำเมื่อไหร่
วันนี้เลยค่ะ
เริ่มพรุ่งนี้เลยค่ะ
พรุ่งนี้เลยนางมวลจัดให้เด็กชื่ออะไรกินอะไร
เด็กชายหญิงกันเล่าเอ่ย
บอกงู <laughs> ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบเลย
ค่ะหลวงตา
เด็กหญิงเหรอ
ค่ะ
หญิงกับหญิงหรือหญิงกับชาย
หญิงกับหญิง
สองหญิง
ค่ะ
โอเค ชื่ออะไร
ไข่ขาวกับไข่แดง
ไข่ขาวไข่แดง อ้าว ติดตามอยู่ตลอดหรือเปล่า
ค่ะ
เออทำให้ปวดหลังปวดตัวหรือเปล่า
ค่ะ
เดินไม่ได้เดินไม่ไหวนี่เกี่ยวเปล่า
เดี๋ยวค่ะ
อ่าตามนี้เลยนางมวล
แมวมีชื่อด้วยนะคะ
ว่าไงนะ
แมวมีชื่อด้วย
อ๋อแมวเหรอแมวชื่ออะไร
เหมียวเหมียว
เหมียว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 ร่วมด้วยช่วยกันนะเปล่า
ค่ะ
อ๋อ
อาการหนักเลยเหรอ
แสดงว่าทั้งสามลุยกันเต็มที่เลยใช่ไหมอืมอืม
หลวงตาขอกฐินให้เหมียวเหมียวด้วยค่ะ
อ้าว เดี๋ยวก่อน เอากินข้าวก่อนกินอะไร
เหมียวเหมียวกินข้าวคลุกกับปลาทู
อ้าวข้าวพุกปลาทูหนึ่ง
หนูกินไข่เจียวไข่ดาวไข่ตุ๋นสารพัดไข่ได้เลยค่ะ
อ้าว ตามนี้ทุกไข่
ค่ะ
บวกข้าวตามนี้ น้ำหนม
น้ำนมได้ค่ะ
เซเว่นอ้าวตามนี้
เหมียวเหมียวกินนมด้วยนะคะ
อ้าวซื้อนมให้เหมียวเหมียวด้วย นม
เหมียวน่ารักแล้วไม่น่าฆ่าลงเลยนะหลวง อย่าว่าแต่เหมียวเหมียวแต่พวกหนูก็ใจเหมือนกันเลยนะหลวงนะใจ
ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจยังไงไปฆ่ามันยังไง
<laughs> มันจะไปกินปลาพอเอาไหลเกล็กนั้นไปเคาะแป๊บนิดเดี๋ยวตก
มันมาแอบกินปลาเหรอ
จ้าไป
อ้าวแมวก็ต้องกินปลาสิหลวงตา
มัน ปลาเขาหวง
ตา ต่อแมวเลยนะ
ก็นี่ไงเมตตาด้วยอะไรไม้ฟาดหรืออะไร
เหล็ก
เหล็กค่ะหลวงพ่อเหล็กค่ะ
เหล็กเคาะเบาๆทีนึง
เลขเหรอ
เคาะเบาๆไม่ได้เคาะแรง
ครับ เหล็กเคาะเบาๆทีนึง
จะตายเหรอหลวงตามันไม่ตายหรอก
ไม่ถูกเส้นนะ
ไม่ไม่ค่อยโหดเลยเว้ย
เบาเคาะแต่ไม่เบาแมวแม่
เหมียวมันเลย ร้องจากเลยเด้
ไม่ร้องไปเลย ง่าย
เหมียวบอกกูตาย
ไม่ร้องไม่อะไรเลยง่ายไปเลย
กินกินปลาแค่ตัวตัวเดียวเอากูตายเลย
หลวงตานี่ก็เดี้ยงเอวเดินไม่ได้เอว
เหรอ โอ้ถ้าเหมียวมันรู้บอกว่าเดี๋ยวกูไปขโมยคนอื่นมาให้ก็ได้วะไม่ต้องตายขนาดนี้เลย
หลวงตา
ไอ้นี่มันหวงมาก อาเป็นว่าหมดกรรมแล้วเหมียวเหมียวกับไข่ขาวไข่แดง
จ้า
เสื้อผ้าอะไร
เอาค่ะ
บอก
หนูเอาชุดเด็กนักเรียนค่ะหลวงตา
สองนักเรียน
ใช่
อ่าเหมียวเหมียวเอาอะไรวะ
เดี๋ยวเอากระดิ่งคอครับผม
เอากระดิ่งคอ
ค่ะ
แล้วปล่อยสัตว์
ไปค่ะ
เอาอะไร
ปล่อยหมาผมสามโล เต่าสองตัวก็ได้กบสามตัวพอแล้วค่ะ
เอา สังฆทานกี่ชุด
สังฆทานสองชุดค่ะ
อ่าสองชุดตามนี้
เหมียวเหมียวด้วย
เอาอะไรนะ
ให้เหมียวเหมียวด้วย
อ่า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  ตามด้วยอะไรวะ มาเริ่มได้เมื่อไหร่
พรุ่งนี้เลยจะค่ะ
พรุ่งนี้เลยเด็กน้อยเหมียวเหมียวเตรียมรับบุญเลย
จ้า
บ๊ายบาย
จ้าหลวงตา
โชคดีไป
ค่ะจ้าหลวงตาก่อนนะคะ
จ้าไปไปไป รายต่อไป